C G N T V.
สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life at cgntv กับผมบรรพต เมฆสาพรกุล วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรม สอง ทิโมธีบทที่ สอง ข้อ สิบสี่ ถึง สิบเก้า ในหัวข้อ ระวังสอนผิดชีวิตพินาศ
สองทิโมธีบทที่สองข้อสิบสี่ถึงสิบเก้า
จงให้เขาทั้งหลายระลึกถึงข้อนี้ และกำชับเขาเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ไม่ให้โต้แย้งกันเรื่องถ้อยคำ ซึ่งไม่เป็นประโยชน์เลย แต่กลับทำลายพวกคนฟัง จงอุตส่าห์ถวายตัวท่านเองที่พระเจ้าทรงรับรองแล้วแด่พระองค์ เป็นคนงานที่ไม่อับอาย สอนพระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้อง จงหลีกเลี่ยงคำพูดที่ไร้คุณธรรมและโง่เขลา เพราะคำพูดอย่างนั้นจะนำคนไปสู่ความอธรรมมากยิ่งขึ้น และคำพูดของพวกเขาจะแพร่ออกไปเหมือนแผลเนื้อร้าย คนพวกนั้นมีฮีเมเนอัสกับฟิเลทัสรวมอยู่ด้วย ทั้งสองคนนั้นหลงไปจากความจริง โดยกล่าวว่าการเป็นขึ้นจากตายนั้นผ่านไปแล้ว เขากำลังทำให้ความเชื่อของบางคนไขว้เขวไป แต่ว่ารากฐานอันแข็งแกร่งของพระเจ้าตั้งมั่นอยู่ และปรากฏคำจารึกดังนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรู้จักบรรดาคนของพระองค์ และให้ทุกคนที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าละทิ้งความชั่ว
ในพระธรรมตอนนี้อาจารย์เปาโลได้เตือน พี่น้องทุกคนนะครับว่าอย่าพยายามที่จะโต้เถียงเอาชนะกันด้วยคำพูด เพราะมันจะทำให้คนอื่นสะดุดและไขว้เขวไป อันนี้เป็นสิ่งที่ อาจารย์เปาโลได้ย้ำเตือน ให้ทิโมธีได้เตือนพี่น้องทุกคนในคริสตจักรว่าอย่าพยายามที่จะโต้เถียงกันในเรื่องคำพูด เพราะมันไม่เกิดประโยชน์ใดๆ มันจะนำไปสู่การไขว้เขวและเกิดความสับสน แต่ขณะเดียวกันนะครับในเรื่องคำพูดเนี่ย จงเป็นคน ที่ใช้พระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้อง นั้นคำพูดของเราแทนที่จะเป็นคำพูดที่จับผิดกันหรือ สิ่งปลีกย่อยอะไรต่างๆเนี่ย ให้เป็นคำพูดที่เกี่ยวข้องกับการใช้พระวจนะคำของพระเจ้าอย่างถูกต้อง อันนี้จะดีกว่า เพราะจะช่วยทำให้ผู้ฟังเนี่ยได้รับประโยชน์ได้เติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณ ขณะเดียวกันให้หลีกหนีคำสอนที่ไร้คุณธรรม นั่นคือคำสอนผิดเทียมเท็จ ที่นำไปสู่การ ผิดหรืออธรรมความชั่วมากยิ่งขึ้น ไม่เห็นว่าในสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีคำสอนผิดเทียมเท็จเข้ามาในคริสตจักรมาก นั้นคำสอนเหล่านี้ก็เป็นคำสอนที่ไร้คุณธรรม อาจจะดูน่าฟัง อาจจะดูแปลกใหม่ แต่เป็นคำสอนที่ผิดไปจากหลัก แห่งความเชื่อที่ถูกต้อง งั้นในคำสอนผิดเทียมเท็จเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นเนื้อร้ายที่แพร่กระจายไป นี่มีตัวอย่างนะครับ เราเห็นตัวอย่างบุคคลสองบุคคลที่จามโลได้เอ่ยชื่อว่า สองบุคคลนี้ก็เป็นต้นเหตุของการเผยแพร่คำสอนผิดเทียมเท็จ ก็มี ฮีเมเนทัสเนอัสแล้วก็ฟิเลทัสสองคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่นำคำสอนผิดเทียมเท็จมาแพร่กระจายไป ได้กล่าวว่าสองคนได้หลงไปจากความจริง เพราะเขาบอกว่าการฟื้นขึ้นจากความตายนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่า ความจริงของการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นความจริงที่ยังคงอยู่ เป็นความจริงที่เราต้องยึดถือพระอาจารย์เปาโลได้กล่าวย้ำเตือนว่าถ้าพระเยซูไม่เป็นขึ้นจากความตาย ความเชื่อของเราก็ไร้ผล เราก็เป็นคนที่น่าสังเวชคำเทศนาของเราก็จะไม่มีหลัก นั้นเราต้องยึดมั่นไว้นะว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายแล้ว นั่นคืออุโมงค์ที่ว่างเปล่า พระองค์ไม่ได้อยู่ในอุโมงค์ พระองค์เป็นขึ้นจากความตาย พระองค์เสด็จสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระหัตถ์พระบิดาและพระองค์ทรงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้มาสถิตอยู่ในผู้เชื่อทุกคน งั้นเราเองต้องยึด รากฐานความเชื่อไว้ เราต้องมีท่าทีในการที่สารภาพบาปและกลับใจใหม่ละทิ้งความชั่ว นี่คือสิ่งที่จะต้องถูกปลูกฝังไว้อยู่เสมอ เรามาดูนะครับว่าในพระธรรมตอนนี้เนี่ยสองทิโมธีบทที่สอง ข้อสิบสี่ถึงสิบเก้าเนี่ย ให้บทเรียนอะไรกับเราบ้างที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของเรา ประการที่หนึ่งนะครับ การพยายามโต้เถียงเอาชนะกันด้วยถ้อยคำเนี่ย สุดท้ายเราจะเสียพี่น้องไป คุณอาจจะชนะในการโต้เถียงแต่สุดท้ายความสัมพันธ์ กับพี่น้องก็เสียไปด้วย นั่นหลายครั้งทีเดียวนะครับเราเรียนรู้ที่จะยอมเราเรียนรู้ที่จะใช้เวลา ในการที่จะเสริมสร้างกันและกันมากกว่าที่จะพยายามเอาชนะบางทีความพยายามที่เอาชนะเนี่ยมันก็สร้างปัญหาที่เกิดขึ้น สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจ สร้างการ ทะเลาะวิวาทให้เกิดขึ้นและสุดท้ายความสัมพันธ์กับพี่น้องก็เสียไป การที่สองนะครับ เราต้องรู้พระคำให้จริงเพื่อสอนอย่างถูกต้อง การที่เราจะสอนพระคำพระเจ้าอย่างถูกต้องเนี่ยต้องรู้ให้จริง ถ้ารู้ไม่จริงก็ต้องศึกษาค้นคว้าอันนี้ก็เป็นท่าทีแห่งการที่จะศึกษาค้นคว้าพระคำของพระเจ้าได้อย่างถูกต้องเพื่อการถ่ายทอดการสอนก็จะเป็นคำสอนที่ถูกต้อง ประการที่สามนะครับตัวเราเองต้องระวังคำสอนผิดเทียมเท็จที่เข้ามาในคริสตจักร โดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นศีบาลคนที่เป็นผู้นำเป็นผู้เลี้ยงเนี่ย ต้องทำหน้าที่ในการที่จะตรวจสอบนะครับว่าคำสอนผิดเทียมเท็จอันไหนที่เข้ามา ซึ่งแน่นอนสมาชิกจะไม่รู้สมาชิกอาจจะแยกไม่ออกว่าคำสอนไหนผิดเทียมเท็จ แต่ผู้นำผู้เลี้ยงต้องรู้สามารถที่จะช่วยบอกเตือน ให้สมาชิกได้สามารถแยกแยะได้ว่าจงระวังคำสอนผิดเทียมเท็จเป็นลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้ นะคำสอนใดๆก็ตามที่ผิดไปจากหลักข้อเชื่อ อย่างถูกต้องเนี่ยก็เป็นคำสอนผิดเทียมเท็จ ซึ่งอาจจะเคลือบไว้ด้วย สิ่งที่มันดูน่าฟังสิ่งที่แปลกใหม่ อันนั้นก็เป็นยาพิษ นะครับที่เราเองต้องระมัดระวัง ประการที่สี่นะครับ ตัวเราเองต้องไม่เป็นผู้สร้างคำสอนผิดเทียมเท็จเสียเอง อาจจะเริ่มจากการ เน้นเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จนตกขอบไป นะครับเพราะงั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องตระหนักอยู่เสมอนะครับว่าเราเองต้องไม่เป็นผู้ผลิตหรือสร้างคำสอนผิดเทียมเท็จนั้นขึ้นมาเองงั้นเราเองพยายามอย่างยิ่งที่จะอยู่ในคำสอนที่ถูกต้อง คำสอนที่อยู่ในพระคำของพระเจ้านะครับเพื่อเราเองจะไม่เป็นเหตุทำให้คนอื่นเนี่ยได้หลงไป จากคำสอนผิดเทียมเท็จ ประการที่ห้านะครับผลร้ายของคำสอนผิดเทียมเท็จเนี่ย มันก็จะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วโดยช่วงอย่างยิ่งในยุคนี้ครับยุคโซเชียลเนี่ยเป็นยุคที่มีการแพร่กระจายคำสอนผิดเทียมเท็จได้อย่าง มากและก็รวดเร็ว อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเหมือนอย่างหลายคนก็เตือนนะครับให้ชัวร์ก่อนที่จะแชร์หลายครั้งทีเดียวเราก็รวดเร็วในการแชร์จนเราลืมตรวจสอบว่าอันนี้จริงไหมอันนี้ถูกต้องไหม พระเจ้าของพระเจ้าเช่นเดียวกันนะครับเราต้องตรวจสอบให้ รู้ว่านี่คือคำสอนที่ถูกต้อง ประการที่หกนะครับ เราต้องรักษาความจริงแห่งพระวจนะไว้ตลอดชีวิตนี่คือสิ่งที่เราต้องรักษาไว้ ตลอดชีวิตของเราเราก็จะยืนอยู่บนพระวจนะคำพระเจ้าที่ถูกต้องตลอดชีวิต ข้อที่เจ็ดนะครับ เราต้องรักษาความเชื่อไว้ตลอดรอดฝั่งนี่คือสิ่งที่ ควรจะทำความเชื่อของเราต้องรักษาไว้ให้ตลอดรอดฝั่ง และพระองค์จะทรงรักษาเราให้อยู่ในทางพระองค์ตลอดรอดฝั่งเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอให้เราได้สงบใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในตอนนี้ที่สอนเราให้ระวังคำสอนผิดเทียมเท็จที่เข้ามา จะนำไปสู่ความพินาศ ขอพระเจ้าได้ทรงป้องกันเราไว้ที่จะมี การใช้พระวจนะคำพระเจ้าอย่างถูกต้องเราจะรู้พระคำของพระเจ้าและใช้อย่างถูกต้องเพื่อจะนำให้พี่น้องสมาชิกทุกคนนั้นได้เติบโตขึ้นอยู่ในทางของพระองค์อย่างถูกต้องเช่นเดียวกัน ขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ ขอทุกท่านได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งใน YouTube และใน Facebook ของ CGNtvthai และขอให้ได้แบ่งปันนะครับว่าท่านได้รับประโยชน์อะไรในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับพระเจ้าอวยพรครับ